ทุกฤดูกาลสัตว์ต้องมีการปรับตัวเช่นเดียวกับจระเข้ค่ะ
และในแต่ละฤดูนะครับพี่นิกจระเข้เขาอยู่กันยังไง
ใช่เริ่มต้นที่ฤดูร้อนค่ะ
ต้องบอกว่าฤดูร้อนหลาย ๆตัวนะฮะต้องมีการปรับตัวอย่างมากนะฮะเพราะว่าสัตว์ต่างๆ
อืม
เริ่มหากินยากขึ้นพี่เด็กมีความแห้งแล้งฉะนั้นเจ้าจระเข้เนี่ยฮะเขาจึงต้องมีการหาห้วยหนองคลองบึงหรือ
ถูกต้อง อืม ใช่ เดี๋ยวเขาก็อยู่ในห้วยหนองคลองบึงอยู่แล้วไหมล่ะ
ที่เป็นโคลนอ่าที่เป็นโคลนเพื่อลงไป
อ๋อ คือน้ำมันเหือดไงคุณน้ำมันแห้งลง่ไปอะไรเงี้ย
ใช
แต่เขาจะมีวิธีการในการอำพรางตัวหรือว่าแบบแช่โคลน แช่โคลน <chuckles>
ใช่ก็ถือเสียว่าเป็นการทำสปาอย่างหนึ่งใช่ไหมทำสปาโดยการนะฮะเอาตัวกลบด้วยโคลนเนี่ยแทบทั้งตัวนะคุณผู้ชมและโผล่มาแค่ปลายจมูกเพื่อให้มีการหายใจได้แล้วก็
ใช่ๆถูกต้อง อืม อืม ใช่ ใช่แล้วก็เห็นตานิดหนึ่ง
ถูกต้องโผล่ขึ้นมาแบบเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเพื่ออะไรอืม
อืม เออ พี่เคยดูในสารคดีของช่อง พี เอส ไอ สาระดีนะ คือที่
อู้
ที่เจ้าลิงอ่ะเขาก็จะไปดื่มน้ำในบ่อน้ำนั้นเหมือนกัน
อา อา
แล้วคือไม่ทันสังเกตไง เจ้าจระเข้ซึ่งนอนพอกโคลนอยู่งับ
ว้าว
หัวเลยอืม
จริงๆเขาก็โผล่มาเพื่อให้หนึ่งแหละเพื่อมองหาเหยื่อสองเพื่อเป็นการป้องกันตัวเผื่อมีสัตว์อื่นมาทำอันตรายกับเขาว่าแต่ใครจะมาทำอันตรายจระเข้ก่อน
เออ ใช่ อ๋อกลยุทธ์ <laughs> ก็มี
นะคะ
ก็ม
อ๋อก็มีอันนี้หน้าร้อนนะครับต้องบอกว่าความอดทนหนึ่งเลยก็คือเขาสามารถอดอาหารได้นานถึงสามเดือนพี่นิก
ี อา ใช่ ใช่ เพราะว่าบางทีความแห้งแล้งไง มันไม่มีอาหารตกถึงท้อง
อา
คุณก็ต้องแบบพยายามอยู่นิ่งที่สุด
สำหรับเราสามชั่วโมงคือไม่ได้แล้วหาขนมแล้วนะคะ
<laughs> ไม่ได้แล้วหิวอีกแล้วใช่ถูกต้อง
สำหรับฤดูฝน
อืมอุ๊ย
หน้านี้เป็นไงร่าเริงไงเป็นหน้าที่เพิ่งแบบว่าเหมือนเป็นแรกแย้มนะฮะขึ้นมาจากหน้าร้อนปุ๊บเนี่ยเขาได้มี่การแบบเขาก็หิวไง
นี่ร่าเริงอืม ใช่ ใช ถูก
ออกมาปุ๊บโอ้โฮโบกบ่ายสะบัดหางทุกอย่างแต่เขาบอกว่าฤดูเนี้ยเป็นฤดูที่โหดร้ายแล้วก็ดุมากด้วย
อืม ใช่ๆ อ้าว ก็อย่างที่บอกไง เขาอดอาหารมาตั้งนานแล้ว
อืม เกรี้ยวกราด
แล้วก็แบบว่าตอนเนี้ยมันทุกอย่างมันเริ่มอุดมสมบูรณ์
อืม
มีอาหารเยอะเขาก็พยายามที่จะแก่งแย่ง
ถูก
อืม แล้วก็แบบชิงอาหารให้ได้มากที่สุด
ฉะนั้น inner ของจระเข้ก็คืออ้าฉันจะกินทุกอย่างเลย
<laughs> เออ ได้ <chuckles> ได้
ได้ไหมเจ็บคอพี่เนกนะฮะ
อา มาที่หน้าหนาวบ้าง
อืม
หน้าหนาวเนี่ยในบางพื้นที่คุณจะเป็นอะไรที่มันหนาวมากแบบองศาติดลบแบบเนี้ย
อืม อาถูกต้อง
แล้วจระเข้ซึ่งอยู่ในน้ำ คุณรู้ไหมเป็นช่วงหนึ่งที่เขาอะจะต้องจำศีลเหมือนกันเพราะว่ามันบางทีอะน้ำตรงนั้นน่ะมันกลายเป็นน้ำแข็งเขาต้องโผล่มาแค่ปลายจมูกเพื่อที่จะมาหายใจ
ใช่ น้ำแข็ง อา ถูกต้องพี่เนกหรือบางที่ที่มีแสงแดดลงมาถึงเขาก็จะขึ้นมานอนผึ่ง
อืม อืม อา
สบายๆรับแสงแดดอ้าปากแบบ
เออ ๆ <chuckles> ใช่ ๆ พอแล้ว <laughs>
อาพอแล้วเหรอคะอาโอเคก็จะเป็นวัฏจักรในชีวิตของเขาในแต่ละฤดูเป็นไปนะครับพี่เนก่อืม
ใช ค่ะนี่คือชีวิตของจระเข้ค่ะ
อ้าปาก
อืม <chuckles>
มาร่วมเปิดโลกกว้างอย่างไร้ขีดจำกัด กับช่อง พี เอส ไอ สารดี กดเลข เก้าสิบเก้า